สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาอธิบายวิธีการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบเงินใบทองและใบนาคค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเก็บใบเงินใบทองและใบนาคมาค่ะ จากนั้นเราจะนำใบเงินใบทองใบนาคที่เราเก็บไว้ มาตัดตรงโคนใบออกค่ะ ตัดไม่ต้องมากนะคะ ประมาณ2เซนได้ค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำใบที่เราตัดไว้มาพับเข้าหากันทั้งสองด้านแบบนี้เลยค่ะ พับเข้าหากันและซ้อนกันแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วมือกดไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องหลุด พอซ้อนได้3ชั้นแบบนี้ ตัดปลายตรงใบออกนะคะ ไม่ให้มันยาวมากเกินไป ตัดให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปติดกับหยวกกล้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เราจะใช้ตัวยึดเป็นไม้จิ้มฟันค่ะ กดลงไปไม่ต้องลึกมากนะคะ ส่วนไม้จิ้มฟันที่ยาวออกมาแบบนี้นะคะ เราจะตัดมันออกค่ะ เราจะนำส่วนที่ตัดออกมาใช้ได้อีกครั้งเลยนะคะ เราจะพับเข้าหากันและซ้อนกันแบบนี้ ดูองศาให้เฉลียงเท่ากันนะคะ จะได้ออกมาสวยงามค่ะ ติดแบบนี้วนไปรอบๆเลยนะคะ ม้วนและพับแบบนี้เลยค่ะ ใบไม้บางใบขนาดจะไม่เท่ากันนะคะ เราพยายามม้วนให้เล็กแบบนี้เลยค่ะ จะได้ออกมาสวยงามค่ะ จะเห็นได้ว่าไม้จิ้มฟันที่เราตัดทิ้งนั้นนำกลับมาใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดยังยาวเลยออกมาตัดอีกได้นะคะ แต่อย่าตัดชิดมากเกินไปนะคะ ใบไม้จะหลุดได้ค่ะ ติดให้ครบรอบแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะติดชั้นที่2นะคะ โดยสับหว่างจากชั้นแรกค่ะ จากนั้นเราจะติดชั้นที่3ค่ะ ติดสว่างเหมือนชั้นที่2เลยนะคะ พอติดครบทั้ง3ชั้นแล้ว หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เราจะเอาดาวเรืองมาเสียบตรงกลางให้เต็มเลยค่ะ ปักลงไปแบบนี้เลยนะคะ ตอนเสียบระวังใบพับลงไปด้วยนะคะ เสียบให้เต็มแบบนี้เลยค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะนำธูปและเทียนมาปักตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงจากใบเงินใบทองและใบนาคค่ะ เราจะนำไปลอยกันนะคะ